จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เห็นด้วยหมดละกับข้อเสนอของหลายๆฝ่ายนะซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดสี่ฝ่ายด้วยกัน ของกระทรวง ของเอ่อเครือข่าย ประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย นะฮะกปพ ของคณะกรรมาธิการพลังงานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช แล้วก็มีการของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคป ปก สี่ฝ่ายเนี่ยเสนอร่างออกมาสี่ร่างนะครับบางฝ่ายก็มีร่างที่คล้ายๆกันนะฮะในเนื้อหาสาระ อันนี้เนี่ยเราได้วิเคราะห์แล้วนะฮะมีการเสนออย่างที่ผมว่าสี่ฝ่าย เราพิจารณาร่าง กฎหมายทั้งสี่ฉบับแล้วนะมีความเห็นอย่างนี้ครับ อันแรกเลยการแบ่งปันผลผลิต หรือ production sharing แล้วก็เรื่องการจ้างผลิต service contract เนี่ย ทั้งสี่ฝ่ายนี้เสนอ นะแต่ผมคิดว่าอันนี้ต้องระมัดระวัง ข้อเสนอบางอย่างเนี่ยยังมีข้อบกพร่อง นะทั้งสนช และทั้งทั้งของเครือข่ายประชาชน ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ในมาตรา ห้าสิบเก้า ของร่างสนชเนี่ย ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยววิธีการประมูลเลย นะไประบุบอกว่าให้คณะกรรมการบริหารกิจการปิโตรเลียมกำหนดเป็นกฎกระทรวง โอ้อันนี้อันตรายพอสมควรนะเพราะว่าถ้าไม่มีวิธีการกำหนดไว้ในกฎหมายแม่เนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะฮะ หรือการประมูลบางอย่างเนี่ยที่มีการเสนอโดยเครือข่ายประชาชนเนี่ย อาจจะในทางปฏิบัติทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นกำหนดให้ผู้แข่งขัน ต้องมีห้ารายขึ้นไป ในอดีตจริงๆแล้วในการแข่งขันเสนอประมูลเนี่ย ห้ารายเนี่ย มีไม่มากเท่าไหร่ ถ้าไม่มีก็ต้องมาเริ่มกันใหม่ซึ่งมันทำให้เสียเวลานะฮะนอกจากนั้นมีการกำหนดว่า ให้ต้องมีส่วนแบ่งให้รัฐต้องไม่น้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต โอ้นี่เยอะนะครับนี่เยอะ อาจจะเป็นแรงจูงไม่ได้เป็นแรงจูงใจให้บริษัท เข้ามาประมูลก็ได้ นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ชี้ให้ดูรายละเอียดมีเยอะนะครับ อ่านี่เป็นข้อบกพร่องอันนึงอีกอันนึงคือประเด็นเรื่องการกำกับกิจการปิโตรเลียม นะฮะท่านผู้สื่อข่าวคงทราบว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีกฎหมายที่มีกำหนดให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการปิโตรเลียม เป็นผู้กำกับดูแลเป็นผู้ เกือบเกือบจะเรียกว่าทำหน้าที่คอยกลั่นกรองคอยกำหนด การเปิดสัมปทานเลือก ผู้ได้รับสัมปทานและก็เสนอให้รัฐบาลอนุมัติ นะฮะอันนี้มีการกำหนดไว้ ปรากฏว่าในร่างของเครือข่ายประชาชนกับสนชเนี่ยมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ นะชื่ออาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่า วัตถุประสงค์คล้ายๆกันยกอย่างเช่นในร่างของเครือข่ายประชาชนเนี่ยใช้คำว่าคณะ กรรมการกำกับการประกอบกิจการปิโตรเลียม นะฮะ อันนี้ผมได้ดูรายละเอียดแล้วผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้ง องค์กรใหม่ เพราะว่าข้อเสนอทั้งสองร่างเนี่ยยังมีข้อยังมีข้อบกพร่องอยู่เยอะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ร่างของเครือข่ายประชาชนเนี่ยในมาตรา ยี่สิบสอง กำหนดให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการกำกับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็อาจจะบอกว่าปล่อยไก่นะ เพราะว่ามันไม่เหมาะสมนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาอยู่ในฝ่ายการเมือง ไม่ได้มาทำหน้าที่ทางด้านการกำกับดูแล นะฮะ อันนี้เป็น tradition ของประเทศ อย่างประเทศไทยเนี่ยไม่มีหรอกครับ คนที่กำกับดูแลเนี่ยให้ฝ่ายการเมืองมานั่งเป็นประธาน จริงๆแล้วใน setup ปัจจุบันในโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กพช ซึ่งก็ดูแลทั้งหมดอยู่แล้ว นะส่วนเรื่องการกำกับดูแลเนี่ยเป็นเรื่องทางปฏิบัติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปลัดกระทรวงพลังงาน เป็นประธานคณะกรรมการปิโตรเลียม อันนี้ถูกหลักอยู่แล้ว นะอันนี้นี่ข้อเสนอนี่ให้นายกไปเป็นไปนั่ง คณะกรรมการกำกับ อันนี้ทำให้สับสนพอสมควรนะนอกจากท่านมีข้อเสนอที่น่าสนใจบอกว่า ให้ผู้แทนองค์กรภาคประชาสังคม สิบสอง คน ไปอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ กรรมการชุดนี้มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน คำถามก็คือ โอ้โห ทำไมต้องเยอะอย่างนั้น นะ มีความจำเป็นไหม ทำไมต้ององค์กรประชาชนเข้าไปอยู่ด้วย เอาผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิไม่ดีกว่าหรือ นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะที่อยากจะเล่าให้ฟัง ความเห็นของเราเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทั้งสี่ ร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเราจะไม่ขัดขวาง เราจะไม่คัดค้าน เราจะไม่กดดัน สรุปเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วเราอยากจะเห็นว่า ให้กระทรวงพลังงานเนี่ยเดินหน้าไป นำเอาสี่ร่างนี่แหละ ไปพิจารณานะฮะ แล้วจะนำเสนอครม.ครม.จะตัดสินยังไง จะนำเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็ขอให้เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารในการตัดสินใจ นะฮะ และเมื่อสนช.รับลูกไป ก็ไปพิจารณาในขั้นการออกกฎหมาย เพื่อให้ออกกฎหมายมา สุดท้ายเลยเนี่ย สิ่งที่เราอยากเห็นคือ ให้เร่ง ให้มีการเปิด การสำรวจ ปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เร็วที่สุด